อีกรายนะครับที่ตรวจถึง สอง รอบนะฮะเราก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ดีเจบุดด้าครับเนื่องจากไปเล่นคอนเสิร์ตพร้อมกับวงไทเทเนียมที่ร้าน Emerald ซอยทองหล่อ สิบสาม นะครับเมื่อวันที่ สอง เมษายน และก็วันที่ ห้า เมษายนครับก็ได้รับแจ้งนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อได้ไปร่วมชมคอนเสิร์ตด้วย จึงรีบไปตรวจตรวจรอบแรกก่อนเลยนะครับแต่ว่าผลออกมาเป็นลบนะฮะจากนั้นกักตัวไปอีกสิบ สิบสี่ วันนะครับแล้วไปตรวจอีกรอบหนึ่งเอาละฮะผลออกมาเป็นบวกแล้วครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็เลยแจ้งไทม์ไลน์ออกมานะครับในโลกออนไลน์ของเรา ก็บอกว่า ดีเจบุดด้าได้เดินทางไปรับการตรวจหาเชื้อในวันที่ แปด เมษายน ผลออกมาเป็นลบและได้ทำการกักตัวจนครบ สิบสี่ วัน เมื่อครบกำหนดการกักตัวจึงได้เดินทางไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งในวันที่ สิบหก เมษายน และทราบผลเช้าวันนี้ว่าในการตรวจครั้งที่สองนี้ ผลออกมาเป็นบวกในตอนนี้กำลังเดินทางไปเข้ารับการรักษาตัวและขอแจ้งไทม์ไลน์โดยละเอียดครับ
ทางด้านนานา ไรบีนาค่ะภรรยาของเวย์ ไทเทเนียมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับลูกๆว่าได้ทราบผลตรวจในรอบที่สองแล้ว โดยมีข้อความค่ะว่า Day ไนน์ เราเข้าตรวจหาเชื้อในรอบที่สอง ผลออกมา negative ทั้งแม่และลูกๆ รวมทั้งทุกคนในบ้าน แต่บ้านเราก็ยังคงกักตัวต่อจนครบ สิบสี่ วันนะคะ เมื่อครบ สิบสี่ วันแล้วนานาจะไปตรวจอีกครั้ง ทีนี้เราก็จะรอวัน daddy กลับบ้านนะ We miss you ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าเวย์ ไทเทเนียมนั้นได้แจ้งว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาอยู่ขณะนี้ทำให้ครอบครัวต้องกักตัว และไปตรวจจนทราบผลเป็นลบไม่ติดเชื้อทางบ้านค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ